เอาสิ ทุกคนได้เห็นนะว่าปั๊บเป็นยังไง หืม เนี่ย แฟนคลับปั๊บได้เห็นนะ ว่าวันนี้ปั๊บนอยขนาดไหนหืม เดี๋ยว จะเอาอะไร อะไรมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาร้องไห้เลยไม่มีอะไรเลย เอออยู่ๆก็ไห้ขึ้นมา จะเอาให้อะไรให้ได้ดั่งใจโดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่ต้องหันมามองหน้าแม่ แม่พูดอะไรผิดไหม ฮะ ไม่ต้องมามองหน้าอย่างนั้นเลย แม่พูดอะไรผิดไปหรือเปล่า หืม สะอื้นสะอื้นสะอื้น ดูสิ ดูหน้าตัวเองสิดูได้สักที่ไหน ฮะ
บ๊ายบาย
ป่วน เปลี่ยนโหมดไวมาขนาดเมื่อกี้แม่บ่ทันได้จับกล้องนะ
ลักกี
แหกปากซะเอิ่น
ฮัตตากี ฮัตตากี
พอกล้องจับหน้าแค่นั้น เปลี่ยนแอคเลย โอ้ สมกับจะเป็นดาราได้จริงๆนะเนี่ยปั๊บนะ ปั๊บสตอมากปั๊บเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนฟินได้ไวมากเลยอะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขี้มูกก็เช็ดก่อนสิ
โอเค
เช็ดขี้มูกก่อน อุ้ย เกินไปละ
ดันดัมปะทำ
นะจะนอนแล้วใช่ไหม
ดันดิตา
ปั๊บจะนอนกลางวันแล้วใช่ไหม
ดิตา
เอานอนกลางวันแล้วก็ไปอ่ะ
เอ๊
นอนใส่กับบ่นอนในเบิ่งว่านอนทั้งโตแม่ได้นี่เบิ่งดู
ตา
ต้องนอนให้แม่ให้ตัวแม่เป็นที่นอนนะ โอ้ เสียเอา แม่ปูจะเอาปุบปับนอนเว้น เบิ่ง มานอนบนตัวแม่ดูนะ
มาม่า
ครับ
มาม่าเอเอ
อะไรเอเอให้เอเอเหรอ
เอเอ
เออให้
ป๊าป๊า